ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมา
เลี้ยงมากี่เดือนแล้วนะครับ
แปดเดือนจ้ะ
แปดเดือนตั้งแต่วันแรกเนาะอยากให้พี่กัลยาเล่าความรู้สึกหน่อยว่าตั้งแต่วันแรกที่เราได้มาตอนนี้แปดเดือนแล้ว เป็นยังไงบ้าง
ก็ ก็รายได้ก็พอได้
พอได้
จากเขาผลิตผลมาให้ก็พอได้เลย
อืม
อันนี้เขาไข่วันละวันละเยอะไหมครับ
วันละสองแผง
สองแผงสองแผงนี่ก็แผงละกี่ฟองอะครับ
สองแผง
แผงละสามสิบฟอง
สามสิบฟองประมาณว่าหกสิบ
สิบฟองเป็นหก
จะ
ไปส่งไหนบ้างครับ
ไปส่งไม่ต้องส่งเลยเขาวิ่งมาซื้อกัน
อืม
วิ่งมาซื้อที่หมายถึง
คือว่าชาวบ้านนั่นแหละเขาจะวิ่งมาซื้อจะ
ใครเอ่ย หมอคนแถวนี้นะฮะ
ขายแผงละร้อยสิบบาท
ร้อยสิบบาท
แผงละร้อยสิบบาท
เท่ากับวันหนึ่งได้รายได้เออสองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบ
จ้ะ
หัก
โอ้โห
ซื้ออาหารเท่าไหร่ครับ
ซื้ออาหารก็ห้าร้อยสิบ
ห้าร้อยสิบได้กี่วัน
สิบบาท ได้ห้าวัน
ได้ห้าวันโอ้ก็มีกำไรพอสมควร
ก็ครึ่งต่อครึ่งได้
จ้ะ
ครึ่งอืม
นะเพราะว่าห้าวันเนี่ยถ้าเป็นรายได้จากการขายไข่ อย่างน้อยก็พันกว่าละใช่ไหมเพราะว่าห้าวันวันละสองร้อยสิบพันกว่าละ
จ้ะ
ประมาณพันกว่าทีนี้เราซื้อหัวอาหารกลับมาเลี้ยงใหม่อีกห้าวันก็ ห้าร้อยสิบ ก็ครึ่งต่อครึ่งนะครับอืมก็ถือว่า
จ้ะ จ้ะ เหมือนเริ่มซื้อหัวอาหารใหม่แต่ก็พออยู่ได้
อืม อ๋อเราก็เอาส่วนของอาหารที่ตามธรรมชาติที่เขากินอ่ะเนาะมาผสม
จ้ะก็มีหยวกมีลำมีอันนี้แหละ
อืม
พวกผักบุ้งมั่งตำลึง
อืม
เอาไว้ผสม จ้ะก็อยากให้เขาเอามาเพิ่มอีก <laughs> เพราะว่าอยู่ได้เลยเฉพาะไก่นี่นะ
อืม
อืม
อืมครับ
คือเราไม่ต้องออกไปทำงานข้างนอกเราก็อยู่ได้พอพออยู่ได้เลย
ครับ
อืมจากจากแต่เดิมเราทำ
ทำก่อสร้าง
ก่อสร้างเนาะที่จะต้องตื่นแต่เช้า
จ้ะ พอมีไก่ก็เลี้ยงไก่ไก่ก็พออยู่ได้เลย ไม่ต้องออกทำงานนอกเราก็อยู่ได้
อืม
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี